Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
สัตถา ปะนะ เตนะ หัตถินา อุปัฏฐิยะมาโน สุขัง วสิ โสปิ คะนัง ปะหายะ ผาสุวิหารัตถายะ ตัง วะนะสันดัง ปาวิสิ ยะถาหะ อะหังโข อากิณโณ วิหะรามิ หัตถีหิ หัตถินีหิ หัตถิกะละเพหิ หัตถิจฉาเปหิ ฉินนักขานิ เจวะ ตินานิ ขาทามิ โอภัคโคภัคคัญจะ เม สาขาภังคัง ขาทันติ อาวิลานิจะ ปานียานิ ปิวามิ โอคาหันตัสสะ เม อุตตินนัสสะ หัตถินิโย กายัง อุปนิคังสันติโย คัจฉันติ ยันนูนาหัง เอโก คะนัมหา วูปกัฏโฐ วิหะเรยยันติ อะถะโข โส หัตถินาโค ยูถา อะปักกัมมะ เยนะ ปาริไลยกัง รักขิตะวะนะสันโด ภัททสาละมูลัง เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะมิ อุปสังกมิตวาจะ ปะนะ ภะคะวันตัง วันทิตวา โอโลเกนโต อัญญังกิญจิ อทิสวา ภัททสาละมูลัง ปาเทนะ ปะหะรันโต ตัชเชตวา โสณฑายะสาขัง คะเหตวา สัมมัชชิ ตโตปัฏฐายะ โสณฑายะ คะตัง คะเหตวา ปานียัง ปริโภชนียัง อุปัฏฐเปติ อุณโหทะเกนะ อัฏเฐสติ อุณโหทะกัง ปฏิยาเทติ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.